เดี๋ยวนี้ผู้คน มีความรู้มากขึ้น เราก็เลย รู้ว่า อะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรอะไรไม่ควร มากกว่า คนรุ่นก่อนๆหรือว่ามากกว่าตอนที่เรายังไม่ค่อยมีความรู้ พอเรารู้ว่าอะไรดีอะไรควรเราก็ ย่อมมีความคาดหวังในสิ่งต่างๆ เช่น เมื่อเรามีความรู้เรื่องสุขภาพ นะ เราก็ คาดหวังว่า สิ่งแวดล้อม นะควรจะ มีมลภาวะน้อย แม่น้ำลำคลอง ควรจะใสสะอาด มี ขยะพลาสติกน้อยนะ หรือว่าอาหารเนี่ยควรจะเป็นอาหารที่ ปรุงแต่งเติมแต่งด้วยสารเคมีน้อย ควรจะมีเส้นใยเยอะๆนะเพราะว่าช่วยทำให้การขับถ่ายดี หรือว่าคาดหวังว่า อาหารเนี่ยมันควรจะมีน้ำตาลน้อยๆ เพราะว่ากินมากๆก็ทำให้เป็นโรคเบาหวาน เป็นโรคหัวใจเช่นเดียวกับ ไขมัน รวมทั้งอาหารรสจัดนะที่เป็น อันตรายต่อสุขภาพ ความรู้ด้านสุขภาพก็ทำให้เรานะ มีความคาดหวัง คนที่เรารักด้วยนะว่าเขาควรจะ ออกกำลังกายเยอะๆ น้ำหนักก็ไม่ควรเพิ่ม หรือมีน้ำหนักมากนะ ยิ่งถ้าเรา เมื่อเรามีความรู้ด้านธรรมะเนี่ย เราก็ คาดหวังนะให้ คนที่เรารักนะเช่นลูก หลานพ่อแม่สนใจธรรมะ คาดหวังให้คนมีศีลมีธรรมกันมาก มีความซื่อสัตย์สุจริต สมัยที่เรายังไม่ค่อยรู้ธรรมะนี่เราก็ไม่ได้ คาดหวังมากนะจากคนรอบข้างเท่าไหร่ ใครก็จะกินเหล้า เล่นเกม ใช้เวลาไปกับการกินดื่มเที่ยวเล่นเราจะไม่ค่อยรู้สึกอะไร แต่พอเรามาสนใจธรรมะ เวลาเห็นคนที่เรารักเนี่ยเช่นลูกเนี่ยติดเกม หรือว่า ชอบเที่ยวห้าง หรือว่าแอบไปกินเหล้า เราก็ไม่พอใจ นะ หรือบางทีเห็นเขา ยิงนกตกปลา ตอนที่ไม่ได้สนใจธรรมะก็ไม่ได้เห็นว่าเป็นเรื่อง ที่กวนใจอย่างไรนะแต่ว่าพอ มาสนใจธรรมะเห็นคุณค่าของศีล พอลูกหลานหรือว่า คนคุ้นเคยเขา ชอบยิงนกตกปลา ชอบแกล้งสัตว์นะเราก็รู้สึก ขัดใจไม่พอใจ เพราะว่า มันไม่ควรเป็นอย่างนั้นนะ จริงทุกวันนี้คนเราเนี่ยไม่ใช่แค่มีความรู้มากกว่าแต่ก่อนนะแต่เรายังมีฐานะทางเศรษฐกิจ ดีกว่าแต่ก่อนหรือพูดง่ายๆคือว่าเรารวยกว่าเมื่อก่อน ความคาดหวังว่าอะไรที่ ความคาดหวังว่าสิ่งต่างควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ต้องมีมากขึ้น อากาศก็ต้องมีมลภาวะน้อยๆการเดินทางก็จะต้องคล่องแคล่ว หรือว่าการจราจรไม่ควรจะรถติดแน่นขนาดอย่างนั้น การที่เรามีความคาดหวัง ว่าอะไร ควรอะไรไม่ควรนี่ ในแง่หนึ่งมันก็ดีนะเพราะว่า มันทำให้เราเนี่ย พยายามผลักดัน ให้สิ่งต่างๆมันควรจะเป็น ให้สิ่งต่างๆเป็นอย่างที่ควรจะเป็น แต่ว่าบางครั้งก็ทำให้เรามีความทุกข์ได้ถ้าหากว่า สิ่งต่างๆมันไม่เป็นอย่างที่ควรจะเป็น มลภาวะ เต็มไปหมดเลย นะ แม่น้ำลำคลองก็เน่าเสีย ป่าก็ถูกทำลายไปเยอะ อาหารก็เต็มไปด้วยสารเคมี คนก็กินแต่หวาน กินอาหารรสจัด ทำให้เจ็บป่วยกันเยอะแยะ พอเจอสภาพนี้เข้าก็ หลายคนเกิดความเครียด เกิดความไม่พอใจ นั่นสิ่งที่เรานะควรจะมีเนี่ยนะ ในด้านหนึ่งเนี่ยเราควรจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรอะไรคือสิ่งที่ไม่ควร ไม่ว่าจะเป็น สิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็น พฤติกรรมของผู้คน รวมทั้งความเป็นอยู่ของคนรอบข้างใกล้ตัวเรา แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องรู้จักนะ ที่จะยอมรับความเป็นจริงด้วย เพราะถ้าหากว่าเราไป ไปหมกมุ่นอยู่กับ สิ่งที่มันควรเป็น แล้วพอเห็นความเป็นจริงมันห่างไกลจากสิ่งที่ควรเป็น แล้วเราวางใจไม่ถูกแล้วก็ทุกข์มากนะ ช่วงนี้คนเรามีความคาดหวังกับอะไรต่ออะไรมากมาย คาดหวังจากเจ้านายนะว่าเขาจะมีความ ยุติธรรม มีความเสียสละ คาดหวังจากเพื่อนร่วมงานนะว่าเขาควรจะ มาตรงเวลา ไม่เห็นแก่ตัว ใส่ใจส่วนรวมทำงานเป็นทีมเวิร์ก มาตรงเวลา คาดหวังจากเพื่อนบ้านว่าเขาจะเคารพ ความเป็นส่วนตัวของเรา นะไม่ใช่มาคอยดักจ้องแอบมองว่าเรา หรือคนในบ้านเรากำลังทำอะไรหรือบางทีก็ส่งเสียงดังรบกวน เวลาหลับเวลานอน เราคาดหวังอะไรต่ออะไรมากมาย นะ แต่ความคาดหวังที่มันก็สามารถจะสร้างความทุกข์ให้กับเราได้เมื่อ เจอความเป็นจริง ที่มันไม่ตรงกับความคาดหวังหรือว่ามันห่างไกลจากความคาดหวัง และเราก็ทนในความเป็นจริงนั้นไม่ได้ เพราะมันไม่เป็นตามที่มันควรจะเป็น ปัญหาตรงนี้แหละนะ การที่เราไม่สามารถที่จะยอมรับความเป็นจริง ที่มันเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะความเป็นจริงที่มัน ห่างไกลจาก สิ่งที่เราคาดหวังหรือสิ่งที่ควรจะเป็นหรือบางทีไม่ใช่แค่ห่างไกลมันสวนทางกันเลย นะ คนผู้คนตอนนี้เวลานี้มีความทุกข์มาก และบ่อยครั้งก็ สิ่งที่ทุกข์กับคนรอบตัวคนรอบข้าง เช่นพ่อแม่ พอแก่ตัวก็จู้จี้ขี้บ่น นะ เรียกร้องโน่นเรียกร้องนี่นะจากลูก ใจหนึ่งก็คิดว่าเนี่ยพ่อแม่ไม่ควรเป็นอย่างนั้นมีอายุมากแล้ว นะควรจะสนใจธรรมะควรจะ พอใจในสิ่งที่มี ควรจะคุมอารมณ์ได้แต่ทำไมจู้จี้ขี้บ่นกว่าเดิม หรือบางทีพ่อแม่เนี่ยเกิดเป็นอัลไซเมอร์ขึ้นมา กลายเป็นคนละคนเลย บางทีพ่อแม่ก็โวยวายคนเป็นอัลไซเมอร์บางทีก็ด่าว่า แล้วก็ขี้โมโห คอย ว่า คนนั้นเอา กระเป๋า ของตัวเองไป ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย ตัวเองอะ เอาของไปเก็บแล้วลืมจำไม่ได้ว่าเก็บไว้ที่ไหน พอหาไม่เจอก็ไปว่าคนงานเนี่ยเขาขโมยไป บอกให้ไล่คนงานออกไป ลูกก็ไม่พอใจเพราะว่า เดี๋ยวนี้คนงานก็หายาก ไล่เขาไปแล้วจะเอาใครมา ก็หงุดหงิดกับพ่อแม่ที่ ไม่เหมือนเดิม เวลาไปคิดถึงพ่อแม่ว่าสมัยก่อนเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ นะ พูดจานุ่มนวล เป็นคนที่ ใส่ใจ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นแต่ตอนนี้กลายเป็นก้าวร้าวไปแล้ว ไม่ควรเป็นอย่างนี้เลย พูดเป็นโลกทุกข์นะ เพราะยอมรับความเป็นจริง ของพ่อแม่ ไม่ได้ ยังติดภาพพ่อแม่ ที่ควรจะเป็น นะ หรือบางทีพ่อแม่ไม่ได้ไปอัลไซเมอร์แล้วว่า พ่อชอบกินเหล้าแม่ก็ชอบเล่นไพ่ ไม่เห็นเหมือนพ่อแม่คนอื่นเลย รู้สึก ไม่พอใจพ่อแม่ เพราะไปคาดหวังว่าพ่อแม่ควรจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ แต่พอถ้าไม่เป็นอย่างที่คาดหวังอย่างที่ควรจะเป็นก็ มีความทุกข์ เกิดความรังเกียจ อันนี้เรียกว่าเพราะว่าไปยึดติดความคาดหวังหรือสิ่งที่ควรจะเป็น จนยอมรับความเป็นจริงไม่ได้ หรือ พ่อแม่นี่มีลูกนะ แต่ลูกก็ติดเกม ไม่เอาใจใส่การเรียน บางทีก็ชอบเที่ยว นะ เพราะคนที่เป็นพ่อแม่ก็มองว่าเด็กไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ ควรจะขยันเรียน นะ ควรจะรับผิดชอบ กับการเรียน พอลูกไม่เป็นอย่างที่ตัวเองคาดหวังก็ เป็นทุกข์แล้วก็ไปบังคับเขา ให้เขาเป็นอย่างที่ตัวเองคิดว่าควรจะเป็น ก็เลยเกิด ความขัดแย้งขึ้นมา และบางที ลูกก็อาจจะไม่ได้เกเรอะไรนะ อาจจะขยันเรียนด้วยซ้ำ แต่พ่อแม่คิดว่าเนี่ยลูกควรจะได้คะแนนมากกว่านี้ 3.5 มันน้อยไประดับเธอสติปัญญาเธอควรจะได้4มาได้ 3.5 นี่ ไม่พอใจ เคี่ยวเข็ญบังคับให้ลูกขยันมากกว่านี้ ก็เกิดความขัดแย้งกัน ระหว่างพ่อแม่กับลูก ซึ่งส่วนนึงก็เป็นเพราะพ่อแม่ไม่สามารถจะ ยอมรับสิ่งที่ลูกเป็นได้ ไปเอา ประสบการณ์ของตัวเองในอดีตหรือเอาความคาดหวังตัวเองเนี่ย มากำหนดนะกดชา ก็กลายเป็นการบังคับ แต่เดี๋ยวนี้ก็แปลกนะ สมัยที่ อาตมายังเด็กเนี่ย เพื่อนๆเนี่ย พ่อแม่ก็เพื่อนๆเนี่ยมีพี่น้องกัน 5-6 คน 7-8 คน พ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงลูกนะเพราะลูกตั้ง 7-8 คน อย่างต่ำๆก็5 คน พ่อแม่ก็ทำมาหากิน ไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงลูก แต่ปรากฏว่าลูกเนี่ยแต่ละคนก็ออกมา ก็เป็นคนดีนะ เรียบร้อยขยันเรียนประสบความสำเร็จในการงานในอาชีพ แต่ว่าพ่อแม่สมัยนี้เนี่ยมีลูกแค่คนเดียวหรือ2 คน แต่ว่า พฤติกรรมของลูกนะหรือว่านิสัยใจคอของลูกเนี่ย มันกลับสร้างปัญหากับคนที่เป็นพ่อแม่ ทั้งที่พ่อแม่เนี่ยก็มีเวลาให้กับลูกมาก มันเป็นไปได้หรือเปล่าว่าการที่พ่อแม่มีเวลาให้กับลูกมากเนี่ย มันสร้างปัญหากับลูกเองนะเพราะว่า พ่อแม่สมัยนี้เขามีความรู้เยอะเขาก็มีความคาดหวังต่างๆ อยากจะให้ลูกเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ พอคาดหวังแล้ว ไม่ใช่ไม่ได้คาดหวังอย่างเดียวนะว่าลูกควรจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ เข้าไปจัดการด้วย เข้าไปจัดการเข้าไปบังคับ เจ้ากี้เจ้าการ จนกระทั่งลูกนี่ รู้สึกอึดอัด นะ แล้วก็พอลูกเนี่ยไม่ได้เป็นไป อย่างที่พ่อแม่คาดหวังพ่อแม่ก็ไม่พอใจ นะด่าว่าหรือว่า แสดงอาการให้ลูกรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ไม่มีคุณค่า ลูกก็เลยเป็นโรคซึมเศร้าบ้างเป็น พวกต่อต้านสังคมบ้าง อันนี้ก็แปลกนะ สมัยก่อนนี่พ่อแม่มีลูก 7-8 คนแต่ลูกทุกคนนี่ก็ ออกมาเติบโตมาก็ใช้ได้ ทั้งที่พ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลากับลูกแต่เดี๋ยวนี้พ่อแม่มีเวลากับลูกเยอะ เพราะลูกมีแค่คนเดียวแต่ทำไมลูกมีปัญหา ลูกเป็นโรคซึมเศร้าอยากจะฆ่าตัวตาย หรือว่าเกกมะเรกเกเร อันนี้ก็อาจเป็นเพราะว่า พ่อแม่เดี๋ยวนี้เขามีความรู้เยอะมีความคาดหวังสูง นะจากลูก ก็พยายามเคี่ยวเข็นบังคับให้ลูกเป็นไปอย่างที่ตัวเองคาดหวัง พอลูกไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังก็ทำใจไม่ได้ไม่สามารถจะยอมรับลูกอย่างที่ลูกเป็นได้ มันก็เลยเกิดการ ขัดแย้งกัน จนกระทั่งลูกบางทีก็ เสียศูนย์นะ อันนี้เป็นเพราะคนเราเนี่ย เดี๋ยวนี้เรา มีความคาดหวังสูงเพราะเรามีความรู้เยอะ เรามีรายได้สูงรวมทั้งบางทีเรามีความรู้ด้านธรรมะ คนที่มีความรู้ด้านธรรมะเยอะนะ ก็อาจจะสร้างปัญหากับคนรอบข้างได้นะ ไปคาดหวังลูกให้มีธรรมะสนใจธรรมะเหมือนตัวเหมือนคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ หรือไปคาดหวัง ว่าพ่อแม่ของตัวย่อมสนใจธรรมะ เหมือนตน นะ หรือว่าไปคาดหวังว่าจะต้องมีพฤติกรรมที่เรียบร้อยไม่กินดื่มเที่ยวเล่น ซึ่งมัน เป็นเรื่องที่ทำกันโดยทั่วไป แต่พอเขากินดื่มเที่ยวเล่นนะ ไม่รู้จักประหยัดไม่รู้จักอดออม ไม่รู้จัก ไม่สนใจสวดมนต์นั่งสมาธิ ก็เลยเกิดความขัดแย้งกัน เพราะไม่สามารถยอมรับเขาอย่างที่เขาเป็นได้ ไอ้การที่คนเรารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนี่เป็นเรื่องดีนะ แต่ถ้าไปคาดหวังกับสิ่งที่ควร อยากให้สิ่งต่างๆเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น แต่ไม่สามารถที่จะยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นได้ ตรงนี้ มันเกิดปัญหาขึ้นมาเกิดความทุกข์ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไปคาดหวังกับตัวเองด้วยนะไม่ได้คาดหวังคนอื่นอย่างเดียว คนที่มาเจริญสติ มาปฏิบัติที่นี่หลายคนเนี่ย เขาก็รู้นะว่าความสงบเป็นสิ่งที่ดี นะ แต่เราพอมาปฏิบัติก็คาดหวังว่าจะต้องจิตจะต้องสงบไม่คิดอะไรไม่ฟุ้งซ่าน แต่พอมันมีความคิดขึ้นมา ก็ยอมรับไม่ได้ รู้สึกหงุดหงิด ไม่พอใจตัวเอง หรือบางครั้งมันมีจิต คิดในทางลบ คิดในทางลบต่อผู้มีพระคุณ หรือว่า มีอารมณ์บางอย่างซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้น เช่น ความโลภความโกรธราคะ พอมันเกิดขึ้นมาก็ ทำใจยอมรับไม่ได้เพราะมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น ความคิดแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับเรา มันเกิดขึ้นได้ยังไง ไม่สามารถยอมรับตัวเองอย่างที่เป็นได้ นะ แค่ มีความฟุ้ง คิด ความคิดมันผุดขึ้นมาเยอะแยะเยอะแยะ มันไม่ควรเป็นอย่างนั้นเลยเราอุตส่าห์ปฏิบัติมาต้องหลายวันแล้วทำไมมันยังเป็นอย่างนั้นอยู่ ไอ้ความจริงกับความคาดหวังมันสวนทางกัน ในเมื่อยอมรับความจริงหรือความเป็นจริงไม่ได้มันก็เลยเกิดความทุกข์ ทั้งที่ถ้าเกิดว่ายอมรับความเป็นจริงได้ มันเกิดขึ้นก็แค่ยอมรับแล้วก็แค่รู้ เฉยๆการเจริญสตินี่ท่านก็สอนว่าให้แค่รู้เฉยๆหลวงพ่อคำเขียนเคยบอกเนี่ยคิดดีก็ช่างคิดไม่ดีก็ช่าง บางคนพอคิดไม่ดีมีความคิดไม่ดีเกิดขึ้น กับคนรอบข้างกับพ่อแม่กับครูบาอาจารย์ โอ้เป็นทุกข์มากเลย อันนี้เรียกว่า ไม่รู้จักยอมรับ ความเป็นจริงที่เกิดขึ้น เพราะความเป็นจริงเนี่ยบางครั้งมันก็ห่างไกลจากสิ่งที่ควรจะเป็น แต่เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงให้ได้ เพราะถ้าไม่ยอมรับนี่เราก็จะทุกข์มากนะ บางคนภาวนามาเยอะนะ แล้วก็คาดหวังว่าเนี่ย เวลาเจ็บเวลาป่วยเนี่ย จะสามารถใช้สติใช้สมาธิมากำกับใจ ไม่ให้ทุกข์ได้ กายทุกข์ก็ทุกข์ไปแต่ใจไม่ทุกข์ ใจไม่หงุดหงิด ใจสงบได้แม้กายจะเป็นทุกข์ แต่พอเจ็บป่วยเข้าจริงๆแล้วป่วยหนักด้วย ไอ้กายปวดอย่างเดียวไม่พอใจก็หงุดหงิด งุนง่าน เกิดโทสะ เกิดความทุกข์ ยอมรับไม่ได้นะว่าในเมื่อเราปฏิบัติธรรม ทำไมมันยังมีความรู้สึกแบบนี้อยู่ ทำไมใจมันยังหงุดหงิดงุนง่านทำไม มันยังมีความทุกข์อยู่ มันไม่ควรเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราปฏิบัติมานานธรรมะที่เราปฏิบัติมันควรจะทำให้ใจสงบได้ ก็เลยยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่ทุกข์เพราะยอมรับความเป็นจริงไม่ได้ ทุกข์ไม่ทุกข์เพราะว่าใจไม่สงบ คนธรรมดาเนี่ยทุกข์เพราะว่ากายนี่ มันมีทุกขเวทนาใจก็เลยเป็นทุกข์ จากนักภาวนาหลายคนเนี่ย ใจเป็นทุกข์เนี่ยเพราะว่า มันไม่สงบอย่างที่ควรจะเป็น อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเพราะไม่สามารถยอมรับความเป็นจริงของตัวเองได้ การภาวนาหรือว่าการมาสนใจธรรมะเนี่ย มันทำให้เรารู้นะว่าอะไรควรอะไรไม่ควรมันทำให้เรามีเป้าหมาย ที่ดีงาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมภายนอกเช่นกายวาจาหรือพฤติกรรม คุณลักษณะของจิตที่เรียกว่าสมาธิและปัญญา แต่ถ้าว่าเรา ไปอยู่กับไปสนใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ควรจะเป็น ในด้านหนึ่งก็ทำให้เรามีแรงผลักในการที่จะขับเคลื่อนเขี่ยวเข็นพัฒนาตัวเอง ให้ไปสู่สิ่งที่ควรจะเป็น แต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าหากมันไปยังไปไม่ถึง สิ่งที่ควรจะเป็น อย่างน้อยๆก็ต้องฝึกใจให้ยอมรับความเป็นจริงได้ว่าเรา ยังไปไม่ถึง เรายังทำได้แค่นี้ บางทีการ สนใจธรรมะเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมัวจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ควรจะเป็น จนลืมรู้จักทำใจยอมรับกับความเป็นจริง นะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เพียงแต่ทำให้เรามีปัญหากับตัวเองนะ อย่างที่พูดมาเนี่ยแต่มันทำให้เรามีปัญหากับคนอื่นด้วย เวลาสอนลูกศิษย์เนี่ยลูกศิษย์ทำไมไม่เป็นอย่าง ทำไม ถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมยัง ชอบเล่นเกมทำไมยังสูบบุหรี่ ทำไมยังติดการพนัน หรือว่าทำไมเนี่ยชอบก่อกวนเพื่อน ยอมรับไม่ได้ว่า เขาเป็นอย่างนั้น พอยอมรับไม่ได้ก็เลย กดดัน ต่อว่า ลงโทษ ซึ่งก็ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็น มีปฏิกิริยาต่อต้าน ยิ่งเกกมาเลเกกมาเลเกเรมากขึ้น นะหรือต่อต้านครูบาอาจารย์มากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าครูเนี่ยยอมรับเขาอย่างที่เขาเป็นนะ ว่าเด็กก็เป็นอย่างนี้แหละ บางทีอาจเป็นพ่อแม่เขาไม่ค่อยมีเวลาดูแลหรืออาจเป็นเพราะว่าเขา ขาดความอบอุ่น ยอมรับเขาเข้าใจเขาแล้วก็พยายามที่จะช่วยเขา นะ ให้เขาพัฒนาขึ้น แต่ช่วยเขาไม่ใช่โดยการไปต่อว่าด่าทอว่าทำไมเธอเป็นอย่างนี้ วิธีนี้ไม่ได้ช่วย แต่ถ้าช่วยเขาด้วยการ ยอมรับเขาอย่างที่เขาเป็น ก็จะ เอะอะโวยวายบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ว่าก็ให้มีน้ำใจ ให้นึกถึงคนอื่น ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ค่อยๆสอนไปนะโดยเริ่มต้นจากการที่ยอมรับเขาอย่างที่เขาเป็น ไม่ใช่อย่างที่เราอยากให้เขาเป็น หรือไม่ใช่อย่างที่เขาควรจะเป็น คนเรานะ การยอมรับความเป็นจริง ไม่ว่าความเป็นจริงของสิ่งแวดล้อม ความเป็นจริงของคนรอบข้าง คนที่เรารักคนใกล้ตัวหรือความเป็นจริงของตัวเองนี่สำคัญนะ เพราะถ้าเราไม่สามารถยอมรับความเป็นจริงได้เนี่ย มันจะทุกข์มากเลยเพราะว่า โลกและชีวิตเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นเสมอไป บางทีเล่นกีฬาเนี่ย กรรมการตัดสิน ไม่เป็นธรรมก็มี นักกีฬาเนี่ยก็ควรที่จะรักษาใจให้เป็นนะเวลาเจอการตัดสินที่ไม่เป็นธรรม ไม่ใช่หงุดหงิดหัวเสีย เพราะว่า กรรมการไม่ควรตัดสินอย่างนั้นกรรมการควรจะมีความยุติธรรมอย่างมากกว่านี้ พอทำใจไม่ได้กับความเป็นจริงของกรรมการหงุดหงิดหัวเสีย ก็เลยเล่นผิดเล่นพลาดรวนไปหมดเลย โค้ชที่ดีเนี่ย เวลาเขาซ้อมเนี่ย ก็จะให้ นักกีฬาเนี่ยได้เจอ กับบทเรียน หรือการตัดสินที่ไม่ยุติธรรมของกรรมการ บางทีโค้ชเป็นกรรมการเองเลยแล้วก็แกล้งตัดสิน ผิดผิดพลาดพลาด หรือว่าไม่เป็นธรรมกับฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายนึงก็หัวเสีย แล้วทำไมโค้ชตัดสินอย่างนี้ โค้ชก็เลยเฉลยว่าเนี่ยก็ ความเป็นจริงก็เป็นอย่างนี้แหละกรรมการมันไม่ใช่ว่าจะ ตัดสินได้ถูกต้องหรือเป็นธรรมเสมอไป ข้อสำคัญคือว่าเราต้องรู้จักวางใจให้เป็นเวลาเจอการตัดสินที่ไม่เป็นธรรม อย่าไปยึดติดแต่ความถูกต้องอย่างเดียว หรืออย่าไปยึดติดความเป็นธรรมอย่างเดียว ต้องรู้จัก ยอมรับความเป็นจริง แล้วก็ พาตัวเองหลุดออกจาก ไอ้ความไม่ถูกต้องให้ได้ เขาตัดสิน จะผิดจะพลาดยังไงไม่ควร ตัดสินอย่างไร ก็เป็นเรื่องของเขาแต่ข้อสำคัญคือ เราต้องยอมรับความจริงแล้วก็ ทำต่อไปนะ นี่คือบทเรียนชีวิตนะที่เราทุกคนต้องมีนะ คือ แม้ว่าเราจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรจะเป็น แต่ถ้าความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ต้องยอมรับมันให้ได้ ไม่ใช่เพื่อสยบนะแต่เพื่อที่จะก้าวต่อไป จะได้มีกำลังในการแก้ไขให้มันเกิดความถูกต้อง